เรื่องต่อไปนะครับเป็นเรื่องของการ meeting คนในออนไลน์นี่แหละจะให้ชื่อเรื่องว่างานพบปะสยองขวัญ เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของกลุ่มหนุ่มสาวแปดคนละกันที่ได้รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตหลังจากคนแปดคนเนี้ยได้รู้จักกันทางอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็คือต้องบอกก่อนเป็นเพื่อนที่ไม่เคยเจอหน้ากันจริงๆมันก็เลยทำให้ทั้งแปดคนอะเลือกที่จะนัดเจอกันจริงๆสักครั้งหนึ่งแต่การจะนัดกันไปเจอแบบร้านอาหารร้านอะไรเงี้ยมันน่าเบื่อก็เลยเลือกที่จะนัดกันไปเจอที่สวนสนุกแห่งหนึ่งโดยพอมาถึงวันนัดเนี่ยทุกคนก็ทยอยมากันที่จุดนัดหมายทีละคนสองคนทีละคนสองคนอะไรเงี้ยจนทุกคนอะมาครบละยกเว้นคนคนหนึ่งแล้วกันจะให้ชื่อว่า A คือไม่ว่าจะรอนานแค่ไหนผ่านไปกี่นาทีก็ไม่มาสักทีคนทั้งเจ็ดคนก็เลยคุยกันว่างั้นไม่รอละเข้าไปเล่นสวนสนุกกันดีกว่าแต่จังหวะที่กำลังจะเดินเข้าไปในสวนสนุกเนี่ยบังเอิญหันไปเห็นผู้ชายคนหนึ่งที่มายืนอยู่บริเวณใกล้ๆกลุ่มพวกเขาเจ็ดคนเนี่ยนานละคือยืนสักพักแล้วอะทั้งเจ็ดคนก็เลยคิดว่าอ๋อไอเนี่ยน่าเอเอที่ยังไม่มาสักทีหนึ่งในนั้นก็เลยพูดว่าอ่ะโอเคมาครบทุกคนละงั้นเข้าไปกันเถอะเข้าไปข้างในกันหลังจากที่ทั้งแปดคนเนี่ยได้เข้าไปในสวนสนุกทุกคนก็แนะนำตัวกันใหม่รอบนึงแบบฉันชื่อนี่ผมชื่อนี่เราชื่อนั่นอะไรเงี้ยก่อนที่ทุกคนอ่ะจะแบ่งกลุ่มกันไปเล่นแบบเช่นเครื่องเนี้ยไปเล่นสองคนก็เป็นสองคนนี้สามคนนี้สี่คนนี้สองคนนี้ไปด้วยกันอะไรเงี้ยช่วงแรกๆก็จะมีเขินอายกันบ้างแบบว่าคุยกันน้อยหน่อยถามคำตอบคำแต่พอเวลาผ่านไปเรื่อยๆบอกว่าความสนุกของการเล่นสวนสนุกความคุ้นเคยมันก็มากขึ้นเรื่อยๆก็เริ่มมีการคุยเล่นกันเฮฮาเริ่มสนิทกันมากขึ้นและด้วยความที่ทุกคนอ่ะคุยกันในอินเทอร์เน็ตบ่อยอยู่แล้วมันก็เลยสนิทกันไวมากเพียงแต่ว่าไอ้ เอ เนี่ยที่โดยปกติจะเป็นคนร่าเริงในห้องแชทกลับเงียบมากเลยเว้ยไม่พูดไม่จาเลยจนทุกคนเริ่มรู้สึกว่าทำไม เอ มันหยิ่งจังวะคือแบบพอมีคนถามมีคนคุยด้วยอะไรเงี้ยก็แบบไม่ค่อยตอบตอบก็แบบตอบห้วนๆถามคำตอบคำไม่ไม่ชวนคุยต่ออะไรเงี้ยซึ่งทุกคนอ่ะเกิดความสงสัยมากเลยว่าทำไมนิสัยมันถึงหยิ่งต่างกับตอนคุยในแชทจังวะคือในแชทอะตอนคุยในแชทบอร์ดไอเอเนี่ยเป็นเหมือนตัวร่าเริงตัวเฮฮาตัวสร้างบรรยากาศในวงสนทนาอะไรเงี้ยแต่พอเจอตัวจริงทำไมมันต่างกันจังวะอะไรเงี้ยทุกคนเริ่มเกิดความสงสัยแล้วเข้าจริงๆอ่ะก็ไม่มีใครรู้นะว่าไอเอเนี่ยเป็นคนยังไงเพราะว่าที่ผ่านมาทุกคนเล่าเรื่องของตัวเองออกไปบ้างแต่ไอเอเนี่ยไม่เล่าเรื่องของตัวเองให้ใครฟังเลยทุกคนก็เลยตัดสินใจช่างมันวางความสงสัยอันนี้ทิ้งไว้แล้วก็ตัดสินใจแบ่งกลุ่มกันไปเล่นเครื่องเล่นต่อเพื่อความสนุกสนานจนกระทั่งถึงเวลาเย็นเลยเล่นกันจนเย็นเลยทุกคนก็มารวมตัวกันอีกครั้งหนึ่งโดยมากล่าวคำลากันนะว่าเอ้ยว่าสนุกมากเลยมึงวันนี้ไว้เจอกันอีกโอ้โหไว้เดี๋ยวนัดกันใหม่อะไรเงี้ยก่อนจะแยกย้ายกันกลับบ้านหลังจากที่ทุกคนอำลากันเสร็จอะไรเสร็จใช่ปะไอเอก็พูดขึ้นมาว่าถ้าใครกลับทางเดียวกับผมอะเดี๋ยวผมขับรถไปส่งก็ได้นะทุกคนก็เลยแบบเฮ้ยเอาวะไอเอแม่งจะคงเป็นไอเอว่ะมีน้ำใจเว้ยชวนเพื่อนๆกลับบ้านอะไรเงี้ยด้วยความที่ทุกคนอะนัดกันที่จุดหมายตรงนี้ใช่ไหมมันก็เลยเป็นส่วนใหญ่มาด้วยรถไฟฟ้าและการที่ เอ จะขับรถไปส่งให้ตามเส้นทางที่ เอ จะผ่านเนี่ยมันก็ช่วยประหยัดค่ารถไปได้เยอะถึงแม้ทุกคนอ่ะจะแบบว่าไม่ค่อยชอบท่าทีความหยิ่งของ เอ นะแต่ว่าก็ไม่เสียหายอะไรที่จะประหยัดตังค์ในการขึ้นรถ เอ ไปสุดท้ายก็เลยมีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่าทีกับผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่า เอส นั่งรถกลับไปกับเอ คือในคืนนั้นเองอ่ะการนั่งรถของ เอ ของ T และ S ก็ได้เริ่มขึ้นโดยรถยนต์ของ A อ่ะต้องบอกว่าเป็นรถยนต์เก่าๆคันหนึ่งแล้วกันแต่ว่าดูจากสภาพแล้วนะเป็นรถที่ทำการบำรุงรักษามาอย่างดีโดย A เป็นคนขับไอ T กับ S นั่งเบาะหลังด้วยความที่ A มันยิงมาทั้งวันทั้งสองคนก็เลยเลือกที่จะนั่งคุยกันด้านหลังดีกว่าแล้วก็ได้จับสังเกตพฤติกรรมการขับรถของ A ไปด้วย A เป็นคนขับรถค่อนข้างระมัดระวังจนกระทั่งรถวิ่งออกนอกตัวเมืองเริ่มเข้าถนนใหญ่เริ่มเป็นเลนที่เริ่มแบบสวนกันแบบสองเลนละเริ่มเป็นถนนที่วิ่งปกติแต่พอออกมานอกถนนที่เป็นสองเลนแล้วอะแทนที่มันจะเริ่มมีรถเนาะเพราะว่าเป็นเส้นสัญจรหลักอะไรเงี้ยกลับเป็นวันที่แปลกมากเลยเว้ยไม่มีรถเลยสักคันทั้งที่ตอนนั้นอะก็ยังไม่ใช่เวลาดึกมากด้วยนะแล้วด้วยความที่พอข้างนอกมันไม่มีรถมันก็เลยไม่ค่อยจะมีแสงไฟตามท้องถนนเนาะมันก็เลยจะเห็นแค่แสงไฟจากตามปั๊มจากตามตู้ขายน้ำอัตโนมัติอะไรเงี้ยระหว่างทางที่นั่งรถกันไปทีกับเอสเนี่ยก็นั่งคุยกันไปเรื่อยๆถึงเรื่องต่างๆแบบสนุกสนานเลยแบบออกรถออกชาติเลยด้วยความที่เหมือนแบบว่าเพื่อนในอินเทอร์เน็ตเพิ่งได้เจอกันวันแรกเจอกันวันแรกเสือกโอ้ยสนุกสนานกับสวนสนุกแล้วคุยกันคลิกอะไรเงี้ยขึ้นรถมาได้นั่งคุยกันต่อก็โหยเฮฮาเลยแต่นึกออกไหมเพื่อนที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันในเว็บบอร์ดสนทนาคุยกันสนุกขนาดเนี้ยไอเอกลับไม่หันมาแจมเลยแม้แต่นิดเดียวเว้ยคือจะมีตอบบ้างเวลาที่ทีหรือเอสหันไปถามแบบเออเอว่าไงก็จะตอบแล้วก็จบซึ่งนั่นแหละพอนั่งรถไปสักพักหนึ่งทีเริ่มสังเกตว่าไอ้ทิวทัศน์ด้านนอกตัวรถอ่ะมันเป็นเหมือนป่ามืดๆต่อเป็นป่ายาวๆเลยแล้วพอลองมองดูดีๆจะเห็นรูปสลักของจิโซวางเรียงกันเป็นแถวเลยเว้ยตุบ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 แล้วพอจังหวะที่ไฟมันแบบเข้าโค้งแล้วไฟมันส่องไปที่จิโซมันก็เหมือนเป็นจิโซที่มีแบบขนาดเล็กขนาดใหญ่ขนาดเล็กขนาดใหญ่อะไรเงี้ยแล้วดูเก่าๆดูแบบหัวขาดบ้างบางตัวแตกบ้างอะไรเงี้ยมันก็เริ่มทำให้เกิดความกลัวขึ้นเว้ยทีบอกว่าทีได้สังเกตอย่างจริงจังละทีไม่เห็นเลยว่ามีตัวไหนที่สภาพสมบูรณ์พอบรรยากาศเป็นอย่างนี้ไอทีกับเอก็เริ่มมองหน้ากันละเริ่มรู้สึกใจคอไม่ดีละจังหวะนั้นเองอ่ะอยู่ดีเอก็พูดขึ้นมาเว้ยว่ารู้ปะว่าแถวเนี้ยมันมักจะออกมาให้เห็นบ่อยๆไอทีก็ทำหน้างงๆเว้ยอะไรออกมาให้เห็นวะเอพูดต่อว่าออกมาให้เห็นจริงๆไอทีถามกลับไปอีกว่ารู้แล้วมันออกมาให้เห็นนะแต่มันคืออะไรที่ออกมาให้เห็นนะไอเอไม่ตอบจังหวะนั้นเองไอเอสก็พูดขึ้นมาระหว่างที่กำลังมองไปนอกกระจกเว้ยพูดขึ้นมาว่าทำไมฉันรู้สึกเหมือนเรากำลังวิ่งวนไปวนมาอยู่ที่เดิมอะพอเอสพูดอย่างเงี้ยเอสก็ชี้นิ้วไปที่แสงไฟแสงหนึ่งแล้วกันว่าน่ะ เห็นปะแสงไฟเนี้ยมาจากปั๊มน้ำมันกับเครื่องขายน้ำอัตโนมัติอีกแล้วเมื่อกี้เราเพิ่งวิ่งผ่านไปเองไอเอตะโกนกลับตอบกลับด้วยน้ำเสียงแบบกึ่งๆแบบ panic เป็นไปไม่ได้แค่นี้แล้วก็พูดต่อว่าถนนเส้นใหญ่เส้นเนี้ยเป็นเส้นที่วิ่งตรงมุ่งหน้าไปอย่างเดียวไม่ได้มีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาตรงไหนเลยมันจะวนกลับมาที่เดิมได้ยังไงตั้งแต่ขึ้นรถมาเนี่ยเป็นประโยคที่ยาวที่สุดเลยเว้ยที่เอพูดแล้วพอพูดจบเอก็หัวเราะแบบ <laughs> แบบหัวเราะต่ำๆพอทั้งคู่ไอทีกับเอสได้ยินเสียงหัวเราะของเอก็เริ่มช็อกเริ่มพูดไม่ออกแล้วว่าเฮียอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ยแบบจนสักพักในรถก็เงียบเว้ยแล้วอยู่ดีๆเอก็เอื้อมมือไปหยิบเทปคาสเซ็ตที่ตรงบริเวณคอนโซลกลางรถใช่ปะแล้วก็หันไปพูดทุกคนว่าเปิดอะไรฟังกันหน่อยไหมเลก็หยิบเทปคาสเซ็ตใส่เข้าไปในเครื่องเล่นแล้วพอกด play แกรกนั่งจนเวลาผ่านไปห้านาทีสิบนาทียี่สิบนาทีไม่มีเพลงออกมาเลยเว้ยไม่มีเพลงดังเลยและไอทีที่นั่งมานานๆเริ่มอึดอัดละคือพอเวลาเราเห็นคนกด play สิ่งที่มันจะตามมาควรจะเป็นเสียงเพลงถูกปะแต่มันเป็นบรรยากาศที่เงียบสนิทจนอึดอัดเลยไอทีเลยทนไม่ไหวเว้ยไม่เห็นจะมีเสียงอะไรเลยวะไอเอก็ไม่ตอบไอทีถามต่อว่านี่เครื่องเล่นมันเล่นได้จริงปะเนี่ยหรือเทปมึงมีปัญหาปะเนี่ยอะไรเงี้ยไอเอก็ยังเงียบอยู่ไอทีเริ่มโมโหเว้ยว่าเฮ้ยมึงได้ยินไหมเนี่ยมันไม่มีเสียงอะไรเลยไอเอตอบกลับมานิ่งๆว่าอืมก็ตอนเมื่อเที่ยงคืนวันก่อนผมกดเทปคาสเซ็ตอัดเสียงทิ้งไว้ในห้อง แล้วผมก็ออกจากห้องเผื่อว่าเทปคาสเซ็ตมันจะบันทึกเสียงอะไรเอาไว้ได้ไอทีตอบกลับไปว่าแล้วมึงทำแบบนั้นทำไมวะไอเอก็เลยตอบกลับว่าก็เผื่อว่ามันจะบันทึกเสียงอะไรสักอย่างคุยกันได้ตอนที่ไม่ได้อยู่ในห้องไอทีถามว่าที่บอกว่าอะไรสักอย่างมันคืออะไรอะไอเอไม่ตอบอะไรเว้ยแต่ตอนนั้นนะทีเริ่มรู้สึกได้ด้วยตัวเองแล้วว่าไม่ควรที่จะคุยเรื่องเนี้ยกับไอเอต่อไปละรู้สึกมัน weird เกินไปแล้วอะจังหวะนั้นเองอยู่ดีไอเอสอะก็กรี๊ดออกมาดังเลยเว้ยแล้วพอทุกคนมองออกไปตามทางที่เอสมองและกรี๊ดอะก็เห็นว่าเป็นรูปปั้นจิโซตัวเล็กตัวใหญ่ตัวเล็กตัวใหญ่เรียงอยู่ที่บริเวณข้างถนนบางตัวหัวแตกบางตัวมีแผลแต่ไม่มีตัวไหนสมบูรณ์เลยพอไอทีเห็นแบบนั้นไอทีตะโกนเลยเฮ้ยหยุดรถไอเอไม่ตอบอะไรไอทีก็ตะโกนอีกว่ากูบอกให้มึงหยุดรถไงคราวนี้เอยอมหยุดรถให้พอรถหยุดปุ๊บทั้งทีและทั้งเอสก็รีบลงจากรถทันทีเลยเว้ยแล้วพอลงจากรถปุ๊บอะก็วิ่งสวนกลับทางหลังรถคือเหมือนถ้ารถมุ่งไปทางซ้ายไอ้พวกนี้วิ่งไปทางขวาเว้ยทั้งคู่หลับตาวิ่งไปได้สักแป๊บหนึ่งพอวิ่งมาได้สักระยะหยุดยืนเว้ยแล้วก็มองรอบๆพอทั้งคู่มองรอบๆอ่ะทั้งคู่ตัวสั่นเลยเว้ยแล้วทำได้แต่มองหน้ากันว่าตอนเนี้ยที่ทั้งคู่ยืนอยู่มันคือลานว่างๆที่อยู่ติดกับสวนสนุกที่ทั้งคู่ไปเล่นมาวันเนี้ยคือมันไม่ได้แบบไม่ได้วิ่งแบบเป็นกิโลด้วยนะวิ่งแบบแค่หนึ่งนาทีสองนาทีแล้วก็หยุดแต่กลับมาโผล่ที่ลานข้างสวนสนุกที่ตัวเองเพิ่งเล่นมาทั้งคู่คิดไม่ออกเลยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงมาอยู่ใกล้ๆสวนสนุกนี้ได้อะทั้งที่อย่างที่บอกว่ารถอะวิ่งตรงออกไปเป็นถนนเส้นเดียวไกลมากและนานมากแต่เขาแค่วิ่งไม่ถึงนาทีเขากลับมาถึงที่ตรงนี้แล้วแต่ว่านั่นแหละพวกเขาสองคนก็แยกย้ายกลับบ้านแต่เรื่องทั้งหมดมันไม่ได้จบแค่นี้พอทั้งคู่ได้ลองโทรหาเพื่อนคนอื่นเนาะที่วันนั้นได้มาเล่นสวนสนุกด้วยกันกลายเป็นว่าไอเอตัวจริงที่นัดกันในกลุ่มแปดคนจำเวลานัดผิดเว้ยก็เลยมาถึงก่อนแต่พอมาถึงแล้วรอนานมากจนไม่เจอใครไอเอก็เลยกลับบ้านไปหลังจากนั้น สองสาม วันต่อมาไอทีดันบังเอิญได้มีโอกาสนั่งรถผ่านไอถนนเส้นเนี้ยเส้นที่วิ่งจากสวนสนุกกลับมาถนนหลักไอทีก็เลยลองตั้งใจมองข้างทางไว้ว่ามันจะเจอรูปปั้นจิโซไหมแต่มันกลับวิ่งตั้งแต่สวนสนุกเลยนะจนถึงบ้านมันอะไม่เจอรูปปั้นจิโซแม้แต่ตัวเดียวเลยก็คือสรุปพวกเขาไปโผล่มิติไหนที่ไหนก็ไม่รู้ไอเอคนนั้นคือใครยังไม่รู้เลยคือแม่งเหมือนเป็นใครไม่รู้ที่เสือกดันมายืนอยู่ใกล้ๆกลุ่มพวกเขาตอนกำลังจะเข้าสวนสนุกเป็นคนไหมยังไม่รู้เลย จบ